กรมการขนส่งทางบก ย้ำโทษใหม่ กรณีผู้ขับขี่ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลาย มีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 4,000 บาท และตัดคะแนนความประพฤติทันที 1 คะแนน ตามการเปลี่ยนแปลง เพิ่มอัตราโทษตามความผิดกฎหมายจราจร และมีระบบบันทึกคะแนนความประพฤติในการขับรถ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งผู้ขับขี่ทุกคนมี 12 คะแนนเต็ม และจะถูกตัดคะแนน 1-4 คะแนนขึ้นอยู่กับข้อหาที่กระทำผิด ดังนั้นหากผู้ขับขี่พบว่ามีทางม้าลายอยู่เบื้องหน้า จะต้องชะลอความเร็วหรือเตรียมหยุดรถ โดยให้ห่างจากทางม้าลายในระยะ 3 เมตร และรอให้คนข้ามถนนเสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อน จึงค่อยขับรถผ่านไปได้ และกรณีมีไฟเตือนคนข้ามถนนบริเวณทางม้าลาย ผู้ขับขี่ควรสังเกตทุกครั้ง และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัย หากผู้ขับขี่รายใดถูกตัดคะแนนความประพฤติเหลือ 0 คะแนน จากคะแนนเต็ม 12 คะแนน จะถูกพักใช้ใบขับขี่ ห้ามขับรถ 90 วัน หากฝ่าฝืนขับรถระหว่างถูกพักใช้ใบขับขี่ มีโทษจำคุก 3 เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท และหากโดนพักใช้ใบขับขี่เกิน 3 ครั้งภายใน 3 ปี จะถูกพักใช้ใบขับขี่มากกว่า 90 วัน ทั้งนี้หากยังถูกตัดคะแนนจนถูกพักใช้ใบขับขี่ภายใน 1 ปี จะโดนเพิกถอนใบขับขี่ทุกประเภท